เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่ครับ บ้านสวยอากาศดีพื้นที่กว้างขวาง มีพื้นที่หนึ่งไร่เลยครับ พื้นที่1ไร่เอาไปทำประโยชน์ได้เยอะ ปลูกต้นไม้พืชผักผลไม้จัดสวนได้สบายๆเลยครับ พื้นที่1ไร่ตัวบ้านก็สะอาดครับ สภาพดี มี2ห้องนอน1ห้องน้ำติดถนนนะครับ เดินทางสะดวกสบายแน่นอน มีรั้ว ตัวบ้านยังสภาพดีอยู่เลยนะครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูสถานที่จริงก่อนได้ครับ แปลงนี้อยู่วังสามหมอ อำเภอหนองเสือ จังหวัดปทุม ด้านหลังก็มีคลองน้ำด้วยนะครับ สวยๆเลยทีเดียว ทำเลดีไม่ไกลแหล่งความเจริญ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยครับ นัดดูที่ดูบ้านหรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ รูปภาพน้อยไปหน่อยต้องขออภัยด้วยนะครับ สามารถติดต่อขอกับเจ้าของโดยตรงได้เลย ราคาเปิดมาที่ 2,490,000 บาทครับ ฟรีโอน บ้านพร้อมที่ดิน1ไร่ครับ อยู่หนองเสือปทุม สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ